สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทักนะครับ กับ Channel ILove Openworlds นะครับผม วันนี้เรายังอยู่กันในเกม Cyberpunk 2077 นะครับ และคอนเทนต์ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือว่ามีแฟนๆนะครับ ถามมาว่าอยากให้พูดถึงเรื่องของดาบคาตานะหน่อยนะครับ ว่าไปหามายังไงทำยังไงและคราฟยังไงนะครับผม เอาครับวันนี้เราก็เลยจัดให้ตามคำขอนะครับ จัดหนักจัดเต็มกับดาบคาตานะนะครับผมแล้วก็จะแถมด้วยอุปกรณ์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ตีแต่ไม่ตายด้วยนะครับผมไปในทีเดียวกันเลยนะครับ ส่วนจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากอันแรกก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นและหาดาบนะครับ ไม่ยากเลยครับ เพราะดาบเขามีมาให้แล้วนะครับ ก็คือดาบของ The Witcher 3 นะครับ ซึ่งหลังจากเริ่มเกมแล้วจบ Life Path เข้ามานะครับ ตรงที่เรากลับมาถึงอพาร์ตเมนต์แล้วนะครับ ให้เราไปสำรวจนะครับ ที่ห้องเก็บอาวุธของเรานะครับผม จากนั้นนะครับก็เดินไปที่ตู้เก็บของนะครับ แล้วก็เปิดมันออกมาครับผม เอาละครับ และเราจะเจอนะครับ ดาบนะครับคาตานะนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีเซตของThe Witcher 3 นะครับ เสื้อ Wolf School นะครับ แล้วก็เสื้อยืด Wolf School ด้วยนะครับผม รวมไปถึงดาบคาตานะ Black Unicorn นะครับ สีฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับว่าถ้าใครอยากให้คาตานะนะครับ มันโจมตีแรงแล้วยังไม่อยากเสียเงินซื้อของแพงๆนะครับ อย่าเพิ่งเอานะครับ เก็บให้มันอยู่ในช่องเก็บของไปก่อน แล้วรอเวลเยอะๆค่อยมาจับเอานะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราหยิบออกมานะครับ มันจะคิด damage ตามเลเวลเราณตอนนั้นที่เราถือมันออกมานั่นเองนะครับผม เอาละครับจากง่ายแล้วนะครับ เราขยับไปยากขึ้นมานิดนึงครับผม และหลังจากเราเอาคาตานะเล่มแรกมาเรียบร้อยนะครับ เล่มต่อไปนะครับ ที่ผมจะพูดถึงมันจะเป็นคาตานะที่เราจะได้มาจากการไปทำ quest เนื้อเรื่องทั้งเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากได้คาตานะต้องยอมโดนผม spoil นะครับ ถ้าไม่อยากโดน spoil ก็รบกวนว่าอาจจะต้องอดไปนะครับ ผมก็รอเล่นตามเนื้อเรื่องไปนะ แต่ว่าถ้าพลาดก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เอาละครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ กับคาตานะเล่มต่อไปนะครับ มันจะอยู่ในตึกของอาราสกะนะครับ เป็นโรงแรมในเนื้อเรื่องของเรานะครับ หลังจากที่เรานะครับกับแจ็คกี้เข้ามาขโมย biochip นะครับผมในเนื้อเรื่องหลักนะครับ เรื่องการปล้นนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมนะครับ เรียบร้อย และนะครับ คนในห้องออกมาจากห้องจนหมดนะครับ จนมีสัญญาณเตือนรหัสแดงนะครับ พอมีนะครับให้เราวิ่งไปที่ประตูนะครับ ที่เขากำหนดนะครับ แต่ยังไม่ต้องออกนะครับ ให้เราวิ่งย้อนกลับมานะครับ ขึ้นบันไดนะครับ
Bug! Fuck! Fucking major leagues! Happy now, Jackie?
และไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ครับ เราจะเจอยามอยู่2คนกำจัดซะนะครับ และไปเปิด ยานครับ
Well, forget trying to pilot this thing.
เราจะได้ดาบเล่มนี้มานะครับ คาตานะ ชื่อซาโตรินะครับ โดยคาตานะเล่มนี้เป็นสีฟ้านะครับ มี option ติดก็คือนะครับ มีความเสียหาย critical อย่างมาก ที่เขาพูดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันไม่รู้มากเท่าไหร่นะครับ แต่หลายๆเว็บไซต์เมืองนอกให้ก็ไม่เท่ากัน test ก็ไม่ค่อยเท่ากัน แต่เอาเป็นว่าประมาณนะครับ ที่ผมใช้มาประมาณ 300-500% ครับ cri แรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครสาย cri อยากฟันแรงๆนะครับ ก็ดาบเล่มนี้เลยครับผม แต่ถ้าคุณลืมไปเอานะครับ เล่นเลยมาแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปเอาได้ ซึ่งทิปการกลับขึ้นไปเอานะครับ ผมจะทำตามมานะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากรอก็สามารถ search นะครับ จากคลิปเมืองนอกได้เลยนะครับ มีคนทำไว้เยอะเลยนะครับ ตอนที่เราได้คาตานะแล้วกลับลงมานะครับ อย่าเพิ่งรีบออกจากประตูนะครับ ให้ไปเอาปืนก่อนครับ มันจะมีปืน iconic อีกกระบอกหนึ่งนะครับ ชื่อคองโกนะครับ เอาติดมือมาด้วยนะครับผม โดยคองโกนี้นะครับ จะไปเอาคาตานะก่อน
Looks like Yorinobu left us a parting gift.
ก็ได้หรือว่า จะเอาคองโกก่อนแล้วขึ้นไปก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะครับ โอเคครับ หลังจากเล่มซาโทริแล้วนะครับ
Doing what?
เราจะไปเล่มต่อไปอยู่ใน quest เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็น quest ของแพนำนะครับ คือพอเรามารับ quest แพนำนะครับ โดยการที่เราจะมาหาโรก พอเราคุยธุรกิจกับโรกเสร็จนะครับ แล้วเราเดินออกมา ยังไม่ ต้องออกจากผับนะครับ
Everything except my pay.
เดินออกมาจากห้องโรกนะครับ แล้วหันมาทางขวานะครับ เราจะเจอผู้ชายนะครับ คน หนึ่งครับเขาจะให้
Duty free and
quest กับเรานะครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อเดนิสนะครับ ให้เราไปรับ quest ของเดนิสมานะครับ มันจะเป็น quest ที่ไปเอาคนไปส่งนะครับ
Oh, shit.
จากนั้นพอเรารับ quest นะครับ แล้วก็พาคนมาส่งเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เราจะได้ดาบมาเป็นรางวัลครับ โดยดาบเล่มนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่ามีดผ่าตัดครับ โดยมีดผ่าตัดนะครับ มันมี option ติดเข้ามาว่ามันจะเพิ่มความเสียหายไฟฟ้า ขณะที่ซานเดวิทานทำงานอยู่นะครับ และเพิ่ม critical 50% และการโจมตีที่ทำให้เลือดออก นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเพิ่มโอกาส crit นะครับ 50% แล้วก็ทำให้เลือดออกด้วยนะครับ ส่วนความเสียหายไฟฟ้านะครับ จากซานเดวิทานเนี่ยหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ซานเดวิทานนะครับ มันคือ cyberware นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอามาติดกับตัวนะครับ โดยเจ้าซานเลวิทานนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดให้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ พิกัดนี้เลยนะครับผม นะครับ ที่เฮวูดนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็น ไดนาร่าซานเดวิทานนะครับผม เป็น mod สีม่วงนะครับ ก็เอาไว้ติดใส่ นะครับ ตัวเรานะครับ ซึ่งถ้าคุณจะติดซานเลวิทานตัวนี้นะครับ คุณจำเป็นจะต้องมีการตอบสนอง 12 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะใช้ เจ้า ดาบอันนี้นะครับ ให้เป็นผลดีนะครับ คุณก็จำเป็นจะต้องติด นะครับ cyberware ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ
A cut of the revenue, but
เล่ม ต่อไปนะครับ
say in how the club is run.
ก็เป็นเล่มใน quest เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็น quest ของ จูดี้นะครับ
I'll get everything under control.
ซึ่งเรา จะเล่นเนื้อเรื่องของ
You cannot
จูดี้ไปจนถึง quest ที่มีชื่อว่าราศี
control your own mercenary.
มีนนะครับ
Hiromi will answer for his incompetence later.
จะเป็น quest ให้เรานะครับ ไปจัดการนะ
Whereas you will answer for your insolence.
ครับพวกไทเกอร์คลอหลังจากที่เราบุกไปบนห้องประชุมนะครับ เราก็ให้จัดการนะครับ ฆ่า เจ้าพวก ตัวในห้องทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราหยิบดาบที่อยู่บนโต๊ะนะครับ ที่มีด้ามจับสีเหลืองติดมาด้วยนะครับ ดาบนี้นะครับ ชื่อว่าซึเมะโทกินะครับ เป็นดาบสีฟ้านะครับ ก็จะมี option ติดก็คือจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าให้กับศัตรูเล็กน้อยนะครับ เป็นไฟฟ้าช็อต นะครับ แล้วก็มีสล็อตให้ใส่1รูนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครเป็นสายไฟฟ้าช็อตแล้วก็ไม่อยากจะไปติด cyberware เข้าไปหรือยังค่าตอบสนองไม่ถึงก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผม ก็จะมี ฟันแล้วมันเป็นไฟฟ้า นั่นเองนะครับ ครับเล่มต่อไปก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องหลักเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับเป็น quest ของทาเคมุระนะครับ เป็น quest ชื่อว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็คือ quest ที่เราจะต้องไปที่ขบวนแห่นะครับ แล้วก็กำจัด sniper 3 คนนะครับ แล้วก็จะต้องไปฆ่า Netrunner นะครับ และพอถึงด่าน Netrunner เนี่ยนะครับ ก็จะมีบอสตัวสุดท้ายโผล่เข้ามานะครับ ถ้าเราล้มเขาได้ครับ เราก็จะได้
Good to go.
ดาบ คาตานะมาครองนะครับ
Breathing.
ดาบนี้ก็คือดาบจินจูมารุนะครับผมสำหรับจินจูมารุนะครับจะเป็นดาบม่วง และก็มี option ติดมาก็คือ เพิ่ม critical 100% ในขณะที่เคเดนซิคอฟทำงานอยู่ นะครับ และการโจมตีสุดท้ายของ combo จะสร้างความเสียหายเป็น 2 เท่านะครับ สร้างความเสียหาย 2 เท่ากับศัตรูที่มีพลังชีวิตมากกว่าเราคูณ 2 เท่า พูดง่ายๆว่าดาบนี้ครับโจมตีครั้งสุดท้ายของการฟันมันจะตี 2 เท่า และถ้าศัตรูของเราเก่งกว่าเราเกิน 2 เท่า มันก็จะโดน เก่งกว่าเราก็คือมีพลังชีวิตมากกว่าเรานะครับ มันก็จะโดนคูณ 2 ไปด้วยนะครับ ก็ใช้สำหรับเวลาจะไปเอาของหรือว่าไปเจอศัตรูที่เก่งกว่าเรามากๆ พวกบอสพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ เคเดนซิคอฟนะครับ หลายคนงงว่าคืออะไร เคเดนซิคอฟก็คือ cyberware เหมือนกันนะครับ โดยเจ้า cyberware ตัวนี้นะครับเคเดนซิคอฟเนี่ย พิกัดนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตามผม mark เลยนะ อันนี้อยู่ริมน้ำนะครับ Ripper Doc นะครับ เข้ามาถึงก็จัดการครับ ติ๊กตรงนี้ครับ นี่ครับ เคเดนซิคอฟนะครับ สีทอง นะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากจะใส่ item ชิ้นนี้นะครับ คุณต้องมีค่าตอบสนองนะครับ 18 ถึงจะใส่ได้นะครับ แต่นะครับสำหรับร้านอื่นนะครับ ที่มันมีเคเดนซิคอฟเหมือนกันน่ะมันก็จะมีพวกสีฟ้าหรือสีม่วง แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่าใส่แล้วก็ใส่ดีๆไปเลยนะครับผม ราคาก็ 35,000 นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะใช้เจ้าจินจูมารุให้เต็มที่นะครับ คุณต้องไปใส่นะครับเคเดนซิคอฟด้วย ซึ่งก็ถ้าใครเล่นสายดาบสายอะไรก็ต้องอัพค่าตอบสนองอยู่แล้วนะครับผม เอาละครับ และทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย โอ้โห มันเอายากเอาเย็นจริงตามเนื้อเรื่องอะทำยังไงเราอยากได้ดาบ หรือบางครั้งก็ข้ามเนื้อเรื่องมาแล้วลืมเก็บลืมอะไรนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะไปย้อนเล่นใหม่ นะครับ ผมมีแนะนำง่ายสุดๆเลยนะครับ ก็คือ ให้เราไปซื้อดาบ นะครับ ที่
Got another dry, sun-filled week.
ร้านขาย ของนะครับ
Way Night City.
ซึ่งเป็นร้านขายดาบตรงสนามมวยของอพาร์ตเมนต์เราเองนะครับ ก็คือนะครับ เดี๋ยวเดินมาผมจะพามาก็คือลุงคนนี้ ครับก็คือโค้ชเรานั่นแหละครับ โค้ช ต่อยมวยของเรานะครับเข้าไป นะครับ แต่พอดีของผมซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าคาตานะนะครับ สีทองที่ซื้อมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จะเป็นคาตานะเฉยๆเลยนะครับ ไม่ได้มี option อะไรนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยสูงมากนะครับ พลังโจมตีเนี่ยณเลเวลที่ผมใช้อยู่ตอน 20 นะครับ ก็เป็นพันแล้ว นะครับผม แล้วก็มีรูให้ใส่ 3 รูตามคอนเซปต์ของชุดทองอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะไม่มี option ติดมาด้วยครับ มันจะมีแต่ความแรงนะครับ ก็ถ้าใคร รู้สึกว่าไม่อยากไปเดินหาละก็มาจัดการนะครับ ซื้อได้ โอเคครับ และของแถมของเรานะครับผม
Either you put a muzzle on this
สำหรับอาวุธถือนะครับ ที่ตีแล้วไม่ถึงตายนะ
creature
ครับ
or put her down.
เรามาดูอันแรกเลยนะครับ
It's impossible to have a conversation with her around.
อันนี้ มันจะอยู่ใน quest ของจูดี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น quest ที่เราจะไปหา
You are scum.
Ripper Doc นะครับไอหื่น
Pathetic.
กามเล็บยาวตัวนี้นะครับ
A waste of words.
หลัง จากที่เราคุย
I'm a hair away from putting you down.
กับมันนะครับ
To be
เรียบร้อยไม่ว่าจะต่อยมันหรือจะทำอะไรกับมันจนจบ quest นะครับ อย่าเพิ่งออกจากห้องนะ
Need air.
ให้สำรวจห้องนะครับแล้วไปที่เตียงครับ
I'll be outside.
นี่แหละครับ คุณจะเจอนะครับ คอตตอนเมาส์ครับ เป็นอาวุธตีสลบนะครับ สีส้ม นะครับ ขออภัยครับ เป็นอาวุธตีสลบสีฟ้านะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ใช้แล้วมันจะมี option นะครับ โดยการที่มีไฟฟ้าและก็ยาพิษสร้างความเสียหายไฟฟ้าและเคมีเล็กน้อยทำให้ติดพิษหรือไฟช็อต นะครับ ไม่ถึงตายด้วยนะครับผมก็ตัวนี้ใช้ดีนะครับสำหรับการที่คุณจะไปจับ แบบไม่ถึงตายนะครับ โอเคครับต่อไปครับ อันนี้นะครับก็คือ เป็นอาวุธนะครับ ตีไม่ตายเหมือนกันที่เราจะได้จากการทำ quest ของคุณสเตรานะครับ โดยที่หลังจากที่เรา ทำการเอาเงินที่ติดไวรัสนะครับ ไปจ่ายเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นผลงานของคุณสเตรานะครับ และแกจะให้ quest มานะครับ ชื่อเรื่องว่าวีนัสกับเสื้อขนสัตว์พอเรามาหาแกนะครับ เราก็จะทำการ จัดหนักจัดเต็มกับแกพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าเพิ่งออกจากห้องนะครับ ให้หันไปที่เตียงครับ มันจะมีเจ้า กระบองดิลโดอยู่นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ก็หยิบมานะครับ เพราะว่าใช้ดีเหมือนกันนะครับ เป็นการตี นะครับ ที่ทำให้สลบนะครับ ผมไม่ถึงตาย นะครับผม ครับและอาวุธทุกชิ้นที่ผมบอกมานะครับผม มันให้ใบ craft มาทุกอันนะครับ มันเป็น iconic หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันให้ใบ craft มาทุกอัน ถ้าคุณมี perk นะครับ ระดับ Legendary ก็คือมีงานช่าง 18 นะครับ แล้วก็ไปปลดล็อกนะครับ perk ระดับ ช่างตำนานนะครับ คุณก็จะสามารถที่จะ craft นะครับ จากสีที่มันให้มาบางอันเป็นสีฟ้านะครับ บางอันเป็นสีม่วงนะครับ craft ให้ขึ้นไปเป็นสีทองได้ นะครับ แต่ ด้วยความเป็น iconic นะครับ ใบ craft ฟ้ามันไม่มี เพราะมาถึงมันเป็นใบฟ้าแล้วมันให้ใบม่วงใช่ไหม ถ้าคุณจะ craft ใหม่อ่ะ มันจะหาใบฟ้าเพื่อ craft เป็นม่วงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณ craft เป็นทองแล้วนะครับ โอกาสที่คุณจะ craft ใหม่เอาม่วงมา craft เป็นทองมันไม่มีแล้ว เพราะว่าของฟ้ามัน craft ไม่ได้นะครับ ก็ให้คุณอัปเกรดไปนะครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็อัปเกรดไป เพราะฉะนั้น ถ้าไปเอามาหลายเล่มแล้วนะครับ สับกันใช้ก็ได้นะครับ เวลขึ้นอันไหนค่อยไป craft เป็นทองนะครับ สับๆกันไป เพราะเป็นทองหมดแล้วเนี่ยมันจะกลับไป ทำใหม่ไม่ได้ มันไม่เหมือนอาวุธทั่วไปนะครับ ที่เราไปหาสีฟ้ามาได้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็น trick ไว้นะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ผมจะสรุปให้ว่า ความแรงของคาตานะนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ damage ที่ติดมาอย่างเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับ เลเวลของการตอบสนอง แล้วก็การอัพ perk ต่างๆ ด้วยส่วนหนึ่ง จาก cyberware ด้วยส่วนหนึ่ง จาก mod ที่เราใส่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะเล่นแล้วมันไม่แรงเท่าคนอื่นเนี่ยนะครับ คุณอย่าเพิ่งไปตกใจไปคิดมาก ว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดหรือถูกไปยังไงนะครับ เพราะผมจะปลอบใจอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในกรณีคนอัพผิดแล้วไม่อยากเล่นใหม่ นะครับ ว่าศัตรูนะครับมันมีเลือดของมันจำกัดนะครับ เช่นเลือดมัน1,000นะครับ คุณฟันมัน1,500หรือ1,500,000มันก็ตายเหมือนกันนั่นเองนะครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บางคนเขา เล่นรอบ2แล้วเขารู้ตัวว่าเขาจะชอบอะไรนะครับ หรือบางคนที่เล่นใหม่แล้วไปหาวิธีอ่านศึกษามาล่วงหน้าเขาก็จะอัพเป็นสายของเขาที่เขาอยากจะทำมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณฟันไม่แรงเหมือนเขาเนี่ยก็ต้องเล่นใหม่เหมือนเขานะครับ หรือไม่ก็ต้องอัพให้ได้อย่างเขา เพ ราะฉะนั้น
Think she's had enough.
ก็อย่าเอาไปเป็นปัจจัยหลักในการเล่นเกมนะครับ เล่นให้เรามีความสุข เล่นให้เรามีความสนุกก็พอนะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็คงต้องลาไปก่อน ฝากไว้นิดนึงครับ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนจัดทำนะครับ โอเคลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ